โควิด สิบเก้า ยังคงติดอย่างหนักโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกายังคงดึงกันนะครับ ที่จะเอาวัคซีนมาใช้ เป็นความขัดแย้งกันระหว่างรีพับลิกันนะฮะกับเดโมแครตลึกๆเพราะว่าใครได้ เรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า ก็จะได้คะแนนนิยมก่อนหน้านี้ทรัมป์พยายามจะนำเรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า มาทำการหาเสียงก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดี แต่ก็โดนสกัดนะไม่ให้มีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า วัคซีนโควิด สิบเก้า สหรัฐอเมริกาจึงกลายเป็นเรื่องของการเมือง นะ หลักของมันผมต้องเรียนไว้ฮะ หลักของมันคือชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First อเมริกันต้องมาเปิดมาก่อนเปิดสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและก็สงครามอาวุธ นี่คือเชิงสังเคราะห์ที่ผมเรียนไว้ทุกอย่างก็มาตามเวลา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่ <coughs> รับชมทั้งทาง Facebook <coughs> รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศเรามาดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับ ประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์นะครับเสนอลาออกหากมีข้อพิสูจน์ว่าคอร์รัปชันแต่ถ้าไม่จริงจะฆ่าทุกคนที่ทำการกุข่าว ดูโดเกอร์ตูเตเต้นะครับประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์นะครับยื่นเสนอสุดห้าวเป็นข้อเสนอบอกว่า จะลาออกหากมีข้อมูลพิสูจน์ว่าเขารับสินบน ขณะดำรงตำแหน่ง แต่เตือนว่าจะฆ่าทุกคนที่แต่งเรื่องขึ้นมาถ้ามันไม่เป็นความจริง ระหว่างการปราศัยของสถานีโทรทัศน์นะครับโดยเกอร์ตูเตเต้ประกาศว่าเขาและคณะรัฐมนตรี จะยอมลาออกจากตำแหน่งหากว่าข้อกล่าวหาที่ว่าพวกเขาเกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันนั้นได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นความจริง ประธานาธิบดีรายนี้ยอมรับว่าขอแค่เพียงคนเดียว หรือคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษรของเขานะฮะเขาก็จะลาออกตราบใดที่ข้อกล่าวหานั้นเป็นความจริง พร้อมยืนกรานว่าเขาและคณะรัฐมนตรีล้วนเป็นคนซื่อสัตย์และเน้นย้ำจุดยืนไม่อดทนต่อการคอร์รัปชันใดๆฮะก็ตูเตเต้นี่ก็ตรงไปตรงมาเด็ดขาดดี ในขณะที่เกาหลีใต้นะครับน่าเป็นห่วงเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับทุบสถิติใหม่ ยู เอ อี เผยวัคซีนจีนได้ประสิทธิภาพสูงถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับสำนักข่าว เอ พี รายงานว่าเกาหลีใต้พบเคสใหม่นะครับหกร้อยแปดสิบหก รายถือว่าเป็นสถิติ รายวันสูงสุดครั้งที่สอง นับจากโควิด สิบเก้า เริ่มการแพร่ระบาดขณะที่ฮ่องกงฟื้นนะครับมาตรการสกัด ไวรัสหลังพบผู้ติดเชื้อกว่า หนึ่งพัน คนในรอบหลายสัปดาห์ด้าน ยู เอ อี เปิดเผยว่าไวรัสวัคซีนโควิด สิบเก้า ของชิโนฟาร์มของจีน มีประสิทธิภาพถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะโควิด สิบเก้า จะทะลุ เจ็ดสิบ ล้านคนแล้ว ในขณะที่อังกฤษนะสั่งไม่ฉีดวัคซีนไซเฟอร์กับผู้ป่วยเคยมีประวัติแพ้รุนแรงหลังมีคนไข้สองคน เจออาการข้างเคียงเริ่มมีปัญหาแล้ว นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่า ล่าสุดอังกฤษออกคำสั่งไม่ให้ฉีดวัคซีนไซเฟอร์ป้องกันโควิด สิบเก้า แม้ผู้ป่วยมีภูมิแพ้ขั้นร้ายแรงเกิดขึ้น หลังมีผู้ป่วยสองรายมีปฏิกิริยาหลังการฉีดโดยผู้เข้ารับจะต้องถูกสอบว่าแพ้ส่วนประกอบในวัคซีนหรือไม่ก่อนฉีดหนังสือพิมพ์ The Guardian ของอังกฤษนะฮะบอกว่าผู้กำกับยาอังกฤษออกมาเตือนไม่ให้สำนักงาน ประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับฉีดวัคซีน ไซไฟเซอร์นะครับให้กับผู้ป่วยที่มีประวัติ การแพ้ขั้นรุนแรงเกิดขึ้นหลังพบเจ้าที่การแพทย์จำนวนสองคนได้รับการฉีดเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า มีปฏิกิริยาผลข้างเคียงรับวัคซีน ทั้งนี้เจ้าที่ทั้งสองนะครับได้มีการอาการรุนแรงฮะ ก็ จะเร่งปฏิกิริยาของสารอะดรีนาลีนให้ต่อสู้กับปฏิกิริยา การแพ้ซึ่งเกิดในกลุ่ม เป็นต้นว่าแพ้ถั่วเป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่อังกฤษ ก็เริ่มมีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับแล้วในขณะที่องค์กรกำกับวัคซีนชี้ชาติที่ร่ำรวย นะครับกักตุนวัคซีนโควิดกว่าสามเท่า นะครับ ไซโนฟาร์มถูกอนุมัติให้ใช้ใน ต่างประเทศเป็นครั้งแรก นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ ยู เอ อี หรือดูไบดูผลการศึกษาเบื้องต้นในการทดลองวัคซีนโซนาฟาร์มของจีนในไตรมาสสามพบว่ามีประสิทธิภาพป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยทาง ยู เอ อี อนุมัติใช้ป้องกัน ต่อสาธารณะด้านองค์กรกำกับวัคซีนระหว่างประเทศ นะครับพันธมิตรวัคซีนเพื่อประชาชน ชี้ชาติร่ำรวยกักตุนวัคซีนสูงถึงสามเท่าทิ้งให้ประเทศยากจนตกที่นั่งลำบากนะซึ่งตอนนี้ก็มีหลายประเทศรวมทั้งจีนนะ ที่จะ มีการวางข้อตกลงที่จะทำการแจกจ่ายวัคซีนอย่างเป็นธรรมนะในขณะที่ศาลสูงสุดสหรัฐอเมริกาก็ปรากฏว่า ไม่รับคำร้องของรีพับลิกันนะครับพรรคของทรัมป์ดับฝันทรัมป์จะพลิกชนะที่เพนซิลเวเนีย นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าศาลสูงสุดของสหรัฐอเมริกา ไม่รับคำร้องนะครับสมาชิกรีพับลิกันต้องการให้ยกเลิก บัตรเลือกตั้ง ทางไปรษณีย์ สองจุดห้า ล้านใบในรัฐเพนซิลเวเนียดับความหวังช่วยทรัมป์กลับพลิกฟื้นมาสู่การชนะ คำวินิจฉัยที่ออกมาศาลสูงสุดได้ปฏิเสธคำร้องของไมค์ เคลรี่สมาชิกรัฐสภาสังกัดพรรครีพับลิกันและพันธมิตรของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์รวมทั้งสมาชิกรีพับลิกันคนอื่นในรัฐเพนซิลเวเนีย นะครับได้ยื่นฟ้องภายหลังการเลือกตั้งเมื่อสามพฤศจิกายนที่ผ่านมาว่าการขยายการเลือกตั้งไปทางไปรษณีย์ละเมิดกฎหมายของรัฐซึ่งศาลก็ไม่รับคำร้องก็เป็นอันตกไป นะครับนั่นก็เป็นคำตอบอันหนึ่งในขณะที่ทุบสถิติโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกามากที่สุดในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในวันเดียวอยู่ที่ สามพัน กับ ห้าสิบสี่ ศพ นะครับนับเป็นจำนวนมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาทำลายสถิติของทุกประเทศตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา สหรัฐมีคนเสียชีวิตสูงสุด สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า รายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาโรงพยาบาลหลายแห่งในสหรัฐนะครับ ไม่มีเตียงเพียงพอรองรับคนไข้มากกว่านี้แล้วขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์เตือนว่าสถานการณ์อาจจะเลวร้ายลงไปอีกในไม่อีกอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าหากประชาชนยังเพิกเฉยต่อคำเตือน ที่ให้หลีกเลี่ยงการเดินทางโดยไม่จำเป็นรวมทั้งการรวมตัวทำกิจกรรมต่างๆกับกลุ่มคนจำนวนมาก ซึ่งในช่วงเทศกาลสำคัญทั้งวันขอวันโดยเฉพาะวันขอบคุณพระเจ้าวันคริสต์มาสและวันปีใหม่เป็นช่วงเสี่ยง ที่ทำให้เกิดโรคระบาดได้มากที่สุดในเชิงสถิติแล้วก็จะมีสองช่วงนะครับ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับหลังจาก สิบสาม ไป เจ็ด วันหลังจาก ยี่สิบห้า ไม่เกิน เจ็ด วันอีกประมาณ เจ็ด วัน สิบ วันโดยประมาณนี้นะครับ ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงจะเกิดขึ้นนั่นหมายถึงโควิด สิบเก้า มีโอกาสที่จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตอนนี้ ก็ล่อเข้าไป เจ็ดสิบ ล้านคนเข้าไปแล้วในขณะที่นาทีช็อกฮะ จรวดต้นแบบของ Starship ของ Elon Musk ลงจอดพลาดเป้าไฟลุกไหม้เกิดขึ้น นะครับจรวดต้นแบบของ Starship นะครับของ Elon Musk ลงจอดพลาดเป้ากระแทกพื้นอย่างรุนแรงไฟลุกไหม้ หลังบริษัท Space อ่า SpaceX นะครับทำการทดสอบยิงจรวดอ่า Starship ขึ้นไป ในชั้นความสูงกว่า สี่หมื่น ฟุตเป็นครั้งแรก นะครับสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าจรวด Starship นะครับเป็นของบริษัท SpaceX ของ Elon Musk นะครับเป็นนักธุรกิจผู้บุกเบิกนะฮะ อุตสาหกรรมอวกาศชื่อดังเกิดระเบิดอย่างรุนแรง นะครับและไฟลุกท่วมขณะกลับลงมาจอดพลาด แท่นจรวดไปเล็กน้อยจนทำให้เกิดการกระแทกกับพื้น บริษัท SpaceX นะครับได้ดำเนินการทดสอบจรวด ต้นแบบ Starship นะครับที่รัฐเท็กซัสนะฮะก็ วันพุธที่ผ่านมา สภาพจรวดที่พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้จำนวน สี่หมื่นหนึ่งพัน ฟุต นะครับขออภัย สี่หมื่นหนึ่งพัน ฟุตถูกแล้วฮะหรือ สิบเอ็ดจุดสองห้า กิโลเมตร เหนือพื้นโลกถือว่าเป็นระดับสูงสุดครั้งแรกของจรวด Starship นะก็เกิดระเบิดขึ้นมาก็ได้ครับความเสียหายนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่อดีต ตำรวจเกย์ของอินโดนีเซีย ก็มีการสู้เพื่อความชอบธรรม นะครับ ตรีเตกูปูจันโตตำรวจ เกย์ชาวอินโดนีเซียวัย สามสิบเอ็ด ปีฟ้องกองตำรวจ อินโดนีเซียที่มีชาวมุสลิมใหญ่ที่สุดในโลก ในข้อหาไล่ออกโดยมิชอบเนื่องจาก รสนิยมทางเพศ เตรียมขึ้นศาลในสัปดาห์นี้หวังจะกลับมารับราชการหลังถูกไล่ออกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยตำรวจในเมืองอื่นจับกุมตัวเขาและคู่รักในวันวาเลนไทน์ คดีนี้ถูกศาลไม่รับฟ้องเมื่อปีก่อน หลังผู้พิพากษาให้รอจนกว่ากระบวนการอุทธรณ์ภายในตำรวจจะแล้วเสร็จ เตกูได้ยื่นฟ้องต่อศาลเมื่อเดือนสิงหาคมเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ การรักร่วมเพศไม่ผิดกฎหมายในอินโดนีเซียแม้ว่าทั่วไปจะเป็นเรื่องต้องห้ามการสำรวจในประเทศแสดงให้เห็นว่าชาวอินโดนีเซียร้อยละแปดสิบนะครับเชื่อว่าไม่ควรยอมรับการรักร่วมเพศนะซึ่งก็เป็นวัฒนธรรมในอินโดนีเซียโดยส่วนใหญ่เป็นการนับถือของชาวมุสลิม นะครับในขณะที่เหตุการณ์ที่น่าสนใจฮะ ที่เถียงกันเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองกันในประเทศไทย เจ้าชายเฮลี่ส่งฟ้อง สื่อของอังกฤษนะครับ Mail on Sunday นะครับฐานหมิ่นประมาท นะครับเจ้าชายแฮร์รี่ดุกแห่งดัชเชส นะครับทรงยื่นฟ้อง อ่า Associated นะครับ Newspapers นะครับ Newspaper นะครับผู้ตีพิมพ์หนังสือพิมพ์ Mail on Sunday ในข้อหาหมิ่นประมาท สื่อของสหราชอาณาจักรนะครับรายงานเมื่อวันที่เก้าธันวาคม ว่าคณะทนายความของเจ้าชายเฮลี่นะครับจากบริษัทกฎหมายชิลริงได้ยื่นฟ้องเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ต่อบทความตีพิมพ์โดยหนังสือพิมพ์ฉบับดังกล่าวเมื่อวันที่ยี่สิบ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ซึ่งอ้างว่าเจ้าชายเฮนรี่ทรงตัดสัมพันธ์กับ ราชนาวิกโยธินของสหราชอาณาจักรนับตั้งแต่พระองค์ทรงลดบทบาท จากราชกรณียกิจนะในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก่อนหน้านี้เมแกน ดัชเซสแห่งซักเซสนะครับพระชายาได้ยื่นฟ้องร้อง นะครับบริษัท เช่นเดียวกันในข้อหาละเมิดความเป็นส่วนตัวลิขสิทธิ์การปกป้องข้อมูลเกี่ยวข้องกับบทความตีพิมพ์ของหนังสือพิมพ์ฉบับ ดังกล่าวเมื่อปีก่อน โดยบทความนั้นเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนในจดหมายที่เขียนถึงโทมัส มาร์เคิลบิดาของเธอ ในปี สองพันสิบแปด ทั้งนี้เมื่อช่วงเดือนมกราที่ผ่านมาเจ้าชายเฮลี่และเมแกนแถลง นะครับร่วมกัน ซึ่งระบุว่าทั้งสองมีความตั้งใจลดบทบาทในฐานะราชวงศ์ชั้นสูงเพื่อย้ายไปพำนักยังอเมริกันเหนือนะครับและมีอิสระทางการเงินมากขึ้น ราชวงศ์สหราชอาณาจักรแถลงในเวลาต่อมาว่ายอมรับการตัดสินใจของเจ้าชายเฮลี่และเมแกน จากการปรับเปลี่ยนใหม่ซึ่งมีผลเมื่อช่วงฤดูใบไม้ผลิปี สองพันยี่สิบ ทำให้สองพระองค์จะไม่สามารถใช้พระยศ นะครับ ต้องลดบทบาทจาก ราชกรณียกิจอาทิการแต่งตั้งทางทหารรวมถึงไม่ได้รับเงินสาธารณะสำหรับ พระราชกรณียกิจและไม่สามารถเป็นตัวแทนของทางการของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองต่อไปได้ ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับในเชิงงานวิเคราะห์วันนี้ ประเด็นแรกโควิด สิบเก้า ยังคงติดอย่างหนักวัคซีนโควิด สิบเก้า ถูกฉีดให้ในสหรัฐอเมริกา สหรัฐขออภัยให้ในอังกฤษเป็นวัคซีนของสหรัฐอเมริกาที่ไปฉีดในอังกฤษ นะครับแต่ก็มีผลข้างเคียงสำหรับคนที่ป่วยโควิด สิบเก้า มาก่อนหน้านี้แล้วใน ยู เอ อี นะฮะก็บอกว่าวัคซีนในเฟสที่สามเนี่ยใช้ได้ดีแต่ปัญหาคือยังไม่ได้เข้าสู่เฟสที่สี่ต้องใช้เวลาอีกประมาณครึ่งปี นะครับแต่วัคซีนที่ถูกนำมาฉีดตอนนี้มีสองส่วนนะครับส่วนที่ผ่านเฟสที่สามในรัสเซียในจีน ก็สามารถเอามาใช้ได้แล้วนะครับซึ่งก็ยังไม่ได้ผ่านเฟสที่สี่คือฉีดในคนหมู่มาก นะครับรัสเซียกับจีนตัดสินใจที่จะเอามาใช้ก่อน ในสหรัฐอเมริกาผ่านเฟสที่สี่ไปเรียบร้อยฮะเพราะว่ามี เชื้อโควิด สิบเก้า ไว้ก่อนล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง ปีไม่รู้เอามาจากไหน นะครับแล้วก็มาทำการทดลองและจนที่มาเป็นที่มาของวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับสิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นคือโควิด สิบเก้า ยังคงติดอย่างหนักโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกายังคงดึงกันนะครับ ที่จะเอาวัคซีนมาใช้ เป็นความขัดแย้งกันระหว่างรีพับลิกันนะกับเดโมแครตลึกๆเพราะว่าใครได้ เรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า ก็จะได้คะแนนนิยมก่อนหน้านี้ทรัมป์พยายามจะนำเรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า มาทำการหาเสียงก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดี แต่ก็โดนสกัดนะไม่ให้มีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า วัคซีนโควิด สิบเก้า สหรัฐอเมริกาจึงกลายเป็นเรื่องของการเมือง นะ หลักของมันผมต้องเรียนไว้ฮะ หลักของมันคือชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First อเมริกันต้องมาเปิดมาก่อนเปิดสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและก็สงครามอาวุธ นี่คือเชิงสังเคราะห์ที่ผมเรียนไว้ทุกอย่างก็มาตามเวลานะครับขณะเดียวกันในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการเมืองการปกครองหลังจากวันที่สิบสามและยี่สิบห้าธันวาคมฮะ มีโอกาสจะเกิดภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงได้ นะครับค่อนข้างจะสูงอีกระลอกหนึ่งโดยเฉพาะการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับหลังวันที่สิบสามและหลังช่วงคริสต์มาสนะครับ ที่สำคัญไปกว่านั้น นะครับเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ประเทศไทยมีการต่อต้านเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองเจ้าชายเฮลี่ตัดสินใจฟ้องสื่อของอังกฤษ นะครับที่หมิ่น ประมาทหรือหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเจ้าชายเฮลี่ก่อนหน้านั้นก็ฟ้องไปหนึ่งคดีแล้วคราวนี้ฟ้องอีก นะครับสะท้อนให้เห็นว่าอะไรนะครับถึงแม้เจ้าชายเฮลี่จะไม่ทรง พระอิสริยยศนะครับหรือไม่เอายศของราชวงศ์ก็มีสิทธิตามกฎหมายที่จะฟ้องร้องในฐานะพลเมือง นะครับในอังกฤษก็มีกฎหมายหลักการเดียวกันนะเหมือนมาตราหนึ่งสองแหละไม่ต่างกันหรอกนะครับส่วนข้อเรียกร้องที่มีการเรียกร้องให้มีการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ต้องอยู่ดูอังกฤษเป็นตัวอย่างนะเจ้าชายแฮร์รี่ฟ้องสื่อเลย นะครับมันเป็นสิทธิพื้นฐานของมนุษย์นะไม่ว่าจะเป็นชนชั้นไหนชั้นล่างชั้นกลางชั้นสูง หลักการวาทกรรมต่อต้านมาตราหนึ่งสองเป็นกลยุทธ์ในการต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นเอง สิ่งนี้คือปรากฏการณ์ทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้นนะเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
มาเถิดเราร่วมแรงกายใจ ปกป้องไทยกันเถิดลูกหลาน ร่วมบรรเลงร่วมกันขับขาน จับมือกันสรรสร้างชาติไทย ด้วยรอยยิ้มหัวใจที่เบิกบาน มุ่งสู่ฝันด้วยกันอย่าหวั่นไหว มือจับมือใจประสานใจ เป็นคนไทยทั้งชีวิตและจิตวิญญาณ ภายใต้ท้องฟ้า พระบารมี แห่งองค์จักรีของเราจงร่วมสืบสานรักความเป็นไทย มีให้แบ่งปัน เอื้ออาทรกัน มั่นในความดี มาเถิดเราหนุ่มสาวก้าวไป เชิดชูไทยด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี ภาคภูมิใจที่เกิดบนแผ่นดินนี้ใต้บารมีพ้องเราคือพี่น้องกัน ใต้บารมีพ้องเราคือพี่น้องกัน ภายใต้ท้องฟ้า พระบารมี แห่งองค์จักรีพ้องเราจงร่วมสืบสานรักความเป็นไทย มีให้แบ่งปัน เอื้ออาทรกัน มั่นในความดี มาเถิดเราหนุ่มสาวก้าวไป เชิดชูไทยด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี ภาคภูมิใจที่เกิดบนแผ่นดินนี้ใต้บารมีพ้องเราคือพี่น้องกัน ใต้บารมีพ้องเราคือพี่น้องกัน